เจ้าตัวนี้มันมีชื่อว่าไลก้าคนจน ดีถ่ายคมแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ
ถูก มากมาก
สวัสดีครับ พบกับ Channel ของเรานะครับ Above the Mean นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราเนี่ยทำสายกล้อง ตั้งแต่เย็บมือเป็นงานหนังงานผ้านะฮะ แต่ว่าวันนี้เรายังไม่พูดถึงสายกล้องนะครับ เราจะมารีวิวกล้องฟิล์มให้ฟัง นะครับ โดยกล้องฟิล์มที่เราเอามารีวิวเนี่ยจะเป็นกล้องฟิล์มที่ทุกคนเนี่ยหรือว่าคนส่วนมากเนี่ยจะต้องรู้จักกันอยู่แล้ว เจ้าตัวนี้มันมีชื่อว่าไลก้าคนจน และแน่นอนครับตัวนี้มันก็คือ Yashica Electro นั่นเองนะฮะ ตัวนี้ ก็ เป็นกล้องฟิล์มที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนะครับ เราจะเอามารีวิวให้ฟังคร่าวๆ แล้วก็พูดถึงการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะฮะ คงไม่ลงลึกไปถึงแบบว่าประวัติศาสตร์ของมันนะ เพราะว่าเราส่วนตัวเราไม่ได้ศึกษาลึกขนาดนั้นนะครับ ก็เจ้า Yashica Electro เนี่ยเกิดมาประมาณ หกสิบ น่าจะ ห้าสิบ กว่าปีแล้วแหละ เป็นกล้องทรง rangefinder นะครับ น้ำหนักมันก็จะประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม บวกลบ นะครับ ก็ตัวนี้ ปัจจุบันก็ได้รับความนิยมมากในไทย นะครับ ด้วยความที่ คุณสมบัติของมันที่ดีถ่ายคมแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาพูดให้ฟังนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย Yashica Electro สามสิบห้า เนี่ย มันจะมีด้วยกันหลายรุ่นด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นรุ่น สามสิบห้า รุ่น G จี เอส จี ที เอ็น จี เอส เอ็น นะครับ ซึ่งบางคนก็จะงงว่า เอ๊ะ มันต่างกันยังไง ก็เดี๋ยววันนี้จะบอกให้ฟังก็คือเจ้าตัว Yashica เนี่ย Electro สามสิบห้า จริงๆมันไม่ได้ต่างกันที่การใช้งานนะ มันต่าง มันต่างกันที่ฟังก์ชันบางอย่างนะครับ เช่น ไอ เอส โอ สูงสุด มันอาจจะได้ไม่เท่ากัน รุ่นใหม่อาจจะได้เยอะกว่า หรือว่าจุดเชื่อมต่อข้างในวงจรอะไรเงี้ย พอเป็นรุ่นใหม่มันก็จะปรับปรุงให้มันดีขึ้น อะไรประมาณนี้ คือ โดยรวมอ่ะ คือมันก็ใช้ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับ ถ้าคุณไม่ได้ไปใช้แบบว่า เฮ้ย ใช้ฟิล์ม ไอ เอส โอ สูงๆ พันอะไรเงี้ย ก็ซื้อรุ่นไหนก็ได้ เลนส์ตัวเดียวกันนะครับ คราวนี้มาพูดถึงเลนส์กันบ้าง ตัวนี้ Yashinon สี่สิบห้า เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด เป็นทีเด็ดเลย คือ ถ่ายได้คมมากๆ คมแล้วก็คอนทราสต์ดี สีดีนะครับ ทำให้เจ้าตัวเนี้ยมันถูกเอาไปเปรียบเทียบกับไลกา แต่ว่าราคามันเนี่ยถูกมาก
ถูก มากมาก
ๆ คือ มันถูกกว่าไลกาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เท่าอ่ะ ก็เลยได้เรียกมันว่าไลกาคนจน นะ ซึ่งเราเดี๋ยววันนี้เรามีภาพให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยชัตเตอร์เป็นแบบ leaf shutter คือมันจะเบามากเลย นะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดู ก็เนี่ยนะ เนี่ยได้ยินเสียงไหม อีกรอบอีกรอบ เนี่ยเบามาก ถ้าเทียบกับ เอส แอล อาร์ นะ เดี๋ยวลอง เอส แอล อาร์ ให้ดู ตัวนี้ Nikomat เอส ที เอ็น เดี๋ยวลองฟังเสียงชัตเตอร์นะครับ เนี่ยได้ยินไหม คือมันมีทั้งเสียงชัตเตอร์เออแล้วก็เสียงเด้งกระจกอะตีกระจกขึ้นนะ ทำให้มันเสียงดังแต่เจ้าตัวเนี้ยเสียงเบา เนี่ยแค่นี้เอง นะครับ ก็สำหรับคนที่ชอบ Rangefinder ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจ ราคาปัจจุบันก็น่าจะอยู่ประมาณ สามพัน ขึ้นนะ ไปถึงประมาณ หกพัน ประมาณนี้ก็ไม่แพงมากถือว่าเป็นกล้องระดับกลางๆ แต่ว่าคุณสมบัติดีเยี่ยมนะครับ มารีวิวในส่วนของการใช้งานนิดนึง ตัวกล้องเป็นระบบออโต้นะครับ ก็คือ เราเซต ไอ เอส โอ ตามฟิล์มใช่ไหม แล้วก็เลือกรูรับแสง กล้องเนี่ยมันจะเลือก speed shutter ให้เอง โดยมันจะมีไฟแจ้งเตือน สอง สถานะด้วย ก็คือ over กับ slow ไอ over เนี่ยมันก็คือแสงมันเยอะเกินนะครับ ให้เราหรี่รู อ่ารับแสงลง แล้วก็ slow เนี่ยก็คือแสงน้อย คือมันถ่ายได้แต่ว่า speed shutter ที่ได้เนี่ยมันจะช้าหน่อย ก็คือเราอาจจะต้อง ใช้ขาตั้งหรือว่าสายลั่นชัตเตอร์นะ เพื่อถ่ายเพื่อไม่ให้ภาพมันเบลอนะครับ ก็โดยรวมก็ถือว่าเป็นกล้องที่ใช้งานง่ายนะ ผมว่าเหมาะกับมือใหม่อยู่ เพราะว่า มันไม่ต้องทำอะไรแหละ ก็คือเราก็แค่เซต ไอ เอส โอ ตามฟิล์มใช่ไหม เราก็เลือกรูรับแสงแล้วกดถ่าย คือถ้ามัน สว่างไปมืดไปเนี่ย มันก็จะบอกมาเองว่า มันก็จะแจ้งเตือนนะว่า มีเนี่ย speed shutter ไม่พอนะ หรือว่า speed shutter เร็วได้เร็วได้เท่านี้ ภาพจ้าเกินอะไรประมาณนี้ นะครับ ก็สำหรับตัวเนี้ยปัจจุบันก็ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ ในประเทศไทยก็ด้วยสมรรถภาพมันนั่นแหละ แต่ว่าวันนี้เราก็ มีรีวิวเขาเรียกไง เป็นรีวิวภาพแล้วกันสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็น นะครับ ก็ลองไปดูว่าภาพที่ถ่ายได้จาก Yashica Electro สามสิบห้า เนี่ย work ไหม ชอบไหมอะไรเงี้ยนะฮะ เพราะว่าบางทีเนี่ยที่เขาบอกว่าดีอ่ะมันอาจจะไม่ใช่สำหรับตัวเราก็ได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับกล้องตัวนี้ แล้วก็ฝากช่องสำหรับของเราด้วยนะครับ Above the Mean ก็ไว้เราจะมารีวิวกล้องฟิล์มตัวอื่นให้ดูนะฮะ แล้วก็ฝากติดตามเพจด้วยนะครับ ขายสายกล้องของเราก็จะเป็นสายกล้องหนังผ้ามีคือแทบจะทุกแบบเลย อยากให้ลองเข้าไปดูกัน เพราะว่าเราตั้งใจทำให้มันดี นะครับ ให้มันไม่ปวดหลัง ไม่ปวดไหล่ ไม่ปวดคอ นะครับ ก็ลองไปดูได้ เพจ Facebook ก็ Above the Mean นะครับ ก็เดี๋ยวสุดท้ายนี้ก็คือ เดี๋ยวเราจะมีภาพให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ลองตัดสินใจดูนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้มันจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังเลือกกล้องฟิล์ม หรือว่ากำลังหากล้องฟิล์มที่จะใช้จะซื้ออยู่นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ